ครับชื่อเล่นชื่อก๊อตครับผมตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สองมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานครสวรรค์ครับผมแรงบันดาลใจก็จากคุณแม่ครับเพราะแม่รักในเสียงเพลงลูกทุ่งก็ทำความความฝันไม่ได้ผมก็เป็น มาทำตามความฝันให้เป็นของแม่ให้เป็นจริงครับ
แม่ชอบฟังเพลงลูกทุ่งค่ะ เพลงที่ลูกร้องได้แม่ก็จะร้องได้ทุกเพลงค่ะ เพราะแม่เป็นคนฝึกน้องค่ะ เพราะแม่แม่พิการเป็นโปลิโอ แล้วทีนี้แม่ไม่มีโอกาสที่จะไปถึงฝันได้ พ่อของน้องเขาทิ้งไปตั้งแต่ตอนแม่ท้องได้ได้เดือนหนึ่งอะค่ะ
ถ้าไม่มีแม่ก็ไม่มีผมในวันนี้ครับตอนนี้แม่ทำนาครับผมก็รู้สึกเป็นห่วงครับ เหนื่อยห่วงที่แม่ต้องทำงานคนเดียวตอนที่ผมไปเรียนที่นครสวรรค์
ก็ก็แม่พยายามทุกอย่างเพื่อที่จะให้ลูกได้มีโอกาสได้ร้องเพลง จุดยืนของแม่คือลูกคงจะได้เป็นศิลปินสักวันหนึ่ง
สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีครับ
ะ
แนะนำตัวครับ
ชื่อนายกฤษณะชูเมืองครับ ชื่อเล่นชื่อกอตอนนี้ศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจ้าพระยานครสวรรค์ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
อืมวันนี้มีใครมาเชียร์มั่งครับ
มีคุณแม่ครับผม แล้วก็พี่ที่คณะ
คุณพ่อล่ะครับ
คุณพ่อแยกทางกับแม่ตั้งแต่ท้องได้หนึ่งเดือนครับ แม่เป็นปอลิโอครับตั้งแต่สี่ขวบ
ฮะ
ขาเป็นปอลิโอ คุณแม่มาครับอยู่ข้างหลังครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณแม่ครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
คุณคุณแม่สอนให้ร้องเพลงด้วยป่ะครับ
แม่สอนครับ
แล้วเพลงที่จะมาร้องวันนี้เป็นเพลงที่คุณแม่สอนหรือเปล่า
คุณแม่สอนหมดทุกเพลงครับ
ครับ
อืม
แล้ววันนี้หนึ่งในนั้นคือเพลงอะไรครับ
เสรีขอพรครับผม
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ขอดนตรีครับ
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอ บารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตราขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแคว้นเมือง พิจิตร ใครเห็นสักนิด ขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวช โง ใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคง ลงนะ จังงัง เสรี ไม่หล่อ ขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โตพรหมลังสี ที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดัง กังวานสักคน สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ แทบบาทพอแล้ว กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี
โอ้ชื่นใจคุณแม่คุณแม่มีอภิชาติบุตรรู้ไหมเนี่ย เนาะ โอ้แจ่มเว้ยแจ่มเว้ยทิศ
อ๋อ
คือนักร้องจริงๆอ่ะ คือไม่ได้ห่วงรอห่วงคือใส่เต็มที่เลยนะฮะ แล้วก็เหมือนมีความสุขมากในระหว่างร้อง และที่สำคัญเป็นคนที่มีเสียงเพราะ ไม่เลียนแบบด้วย ครูชอบตรงตรงลูกจบ จะไม่ได้จบเหมือนต้นฉบับ ดึงเอา เอาลูกพิเศษของตัวเองออกมาให้คนฟัง นะฮะ เก่งมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอชื่นชมค่ะ แล้วชอบลูกคอลูกเอื้อน แล้วเขาจะใช้ ใช้สรีระช่วยคือใช้หน้าพยักช่วย
อืม
คือบางคนก็จะแบบ ก็จะมีแต่ลูกคอ แต่นี่เขามีแบบเหมือนลูกใช้หน้าพยักช่วย แล้วมันจะ
ครับ
มันจะมีเสน่ห์ แล้วเสียงมันจะออกมาอีกแบบหนึ่งลูกคอมันก็จะมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งก็ถือว่า ทำได้ดีเลยแล้วก็ ทำให้เราอยากเห็นเขาร้องเพลงอื่นๆ ต่อๆไปเรื่อยๆอะค่ะจะจะคอยดูเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ผมเห็นด้วยเหมือนกับสองท่านเนี่ยเรามาตัดสินเลยพร้อมกันเลยไหม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมหนึ่งสองสาม ผ่าน
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับ
เชิญค่ะ
เนี่ย การร้องเพลงเนี่ยมันชัดถ้อยชัดคำแบบเนี้ย
อืม
เราก็รู้ว่าที่ร้องมาหลวงพ่ออะไรบ้าง
ยังไง